ตา
Eye
จมูก
nose
ลิ้น กูยังไม่ได้เปิดคลิปเลย
ไม่ต้องเปิดหรอก YouTube ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาก็ด่าว่ารายการทีวี
เหรอไม่ต้องเปิดมาพ่งๆนี่เลย
เปิดคุยไอ้เหี้ย
เอาอุปกรณ์ผมไปใช้เวลาที่อเมริกา
นั่งก่อนนั่งก่อน มืดปะ
มาอย่ายุ่งอย่ายุ่งเสื้อผ้า
เมาส์กู เหี้ยกูพับผ้า
อุ้ยอุ้ยกลัวพ่อนะ
ไม่กลัวไม่กลัว FC ครับคลิปนี้นะครับผมจะย้ายสำมะโนครัวไปอยู่อเมริกาแล้ว
อยากไปอิจฉามากเลยอะ
ฮะ
อิจฉาริษยาเลยอะกลัว
ก็เดี๋ยวปีหน้าไป
ตอนแรกอะผมจะไปกับคุณนิกกี้แล้วแต่ว่าไม่มีวีซ่าปอยอะพาสปอร์ตขาด
เอาเหรอ
ต่อพาสปอร์ตไม่ได้
ไม่แต่ว่า ไม่ใช่แต่ว่าช่วงนี้คนทำวีซ่าทำยาก
ใช่
ผมมาโชคดีคือไปอเมริการอบนี้ผมมีวีซ่าอยู่แล้ว
คุณมีวีซ่าทั้งคู่เลยทั้งคุณทั้งน้องก้อยเลย
10 ปีผมมีวีซ่า10 ปีเพราะตอนเด็กๆเคยไปอเมริกาแล้วก็น้องก้อยเขาก็เคยเกือบไปทำงานที่ดิสนีย์แลนด์เพราะตอนแรกเนี่ยเขาเรียนจบมาปุ๊บเขาก็มีความฝันอยากไปทำงานดิสนีย์แลนด์เขาก็ไปสมัครอะไรเงี้ยดิสนีย์แลนด์เขาก็รับแล้วจังหวะที่จะบินไปในซื้อตั๋วแล้วมั้งไป cast O Negative
อ๋อ
ติดพอติดปุ๊บก็ต้องเลือกว่าจะไปอเมริกาหรือว่าจะเป็นดาราเขาก็เลือกที่จะเป็นดารา
อ๋อ นี่นะครับเดี๋ยวน้องไนล่านะครับจะต้องไปอยู่บ้านผมนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำคลิปพาน้องไนล่าไปเดินเล่น
ดูแลหน่อยดูแลหน่อย
ปกติแล้วคุณชอบพาไนล่าไปเดินเล่นที่ไหนบ้างอย่างนี้ดีกว่า
เซ็นทรัลอีสต์วิล
ที่เขาให้หมาเดินได้นะ
ใช่แล้วก็ต้องอาบน้ำตรงนี้
อันนี้นี่คือเหมือนกับแบบมาเลี้ยงส่งเลยนะ
มาหา คือกูไปแป๊บเดียวกูไป3 อาทิตย์
คืออย่างนั้นเลยนะคือแบบว่ารวมตัวเลี้ยงส่งนะ
แต่ว่าเพื่อ ร วมตัวเลี้ยงส่งคือทุกคนจะไปส่งผมพรุ่งนี้เหมือนผมไปเรียนต่อแต่บอยเนี่ยพูดว่าอะไรรู้ป่ะทำไมต้องไปส่งมึงด้วยวะ
เฮ้ย
หนีกูอยู่
เพราะว่าลูกจะไปเอาตังค์ก็เลยหนี
จะเอา pocket money คราวนี้ไปเที่ยวนานแล้วก็จ่ายแพงสุดแพงสุดคือตั๋วเนี่ยก็นั่ง
บอยอ่ะ
business class ใช่ไหมล่ะซื้อของอีมิเรต
โหเยอะนะเยอะนะ
นั่ง business class เดี๋ยวรีวิวให้ดูคลิปหนึ่ง
หลายบาทแล้ว นะ
business class ปุ๊บโรงแรมเช่ารถแล้วก็อยู่นานแล้วก็ไปถ่ายคอนเทนต์หลายอย่างแล้วก็
อ๋อ
ไปหาเงินให้พ่อบอย
ก็ลูกค้าก็คือมีไปถ่ายที่นู่นด้วย
พอเขารู้ว่าเราจะไปก็จะมีลูกค้าที่เป็นแบบกัลยาณมิตรอ่ะคุณสแตมแอดด้ามีพี่บิ๊กคอลลาแอค อะไรเงี้ยแล้วก็มีเอวาเป็นแบบว่าลูกค้าที่น่ารักอะไรเงี้ย
หอบหิ้วไปถ่ายเพื่อคุณพ่อบอย
ก็คือหอบหิ้วไปถ่ายยอมเหนื่อยเอากล้องไปซื้อ
ใช่
iPhone 13 ใหม่ไปถ่ายก็เพื่อหาเงินให้พ่อบอย
โหนี่คือยอมซื้อ iPhone 13 ไป้ถ่ายเลยนะ
โอ แบ่งเงินให้พ่อบอยแล้วก็ตอนนี้ก็ pocket money ก็ยังไม่ม
แล้วไม่ได้นะอย่างนี้คือหนีลูก
ี หนีอยู่วันนี้ให้เลขาเช็คกับเลขาเขาน้องไอบอกหนีไปบ้านหมอป่า
ไม่ได้นะคุณเป็นพ่อบังเกิดเกล้าของคุณนิกกี้แต่ว่า
มึงไปเอาเงินกับกูนะ มึงไปเอาเงินกับกู
ลูกไปเที่ยวทั้งทีอย่างเงี้ย
ต้องมึงมาเอามึงต้องไปเอาเงินกูไปขอเงินกับกู
ไม่ได้นะ กูไปด้วยกูไปด้วยกูจะเอาด้วยเอา
ก็ตอนแรกสดๆเลย ไม่รู้ว่าเขาให้กี่บาทไม่รู้เขาให้กี่บาท
pocket money กูจะเอาด้วย เขาต้องไปภูเก็ตไงไปหานิกกี้ไง pocket money ไงกูเอาด้วย
เอาให้กูได้ก่อนเอาให้กูได้ก่อน
ไม่รู้อะ ไม่รู้อะ <laughs> เฮ้ย
เอาให้กู ได้ก่อนดีกว่า
กูยังไม่ได้เปิดคลิปเลย
ไม่ต้องเปิดหรอก YouTube ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาก็ด่าว่ารายการทีวี
เหรอ ไม่ต้องเปิดมาพ่งๆนี่เลย
เปิดคุยไอ้เหี้ย นี่
เด็กอยู่เด็กอยู่เกรงใจเด็กด้วยคลิปนี้ก็คือผมจะมาส่งคุณนิกกี้นะเพราะว่าพรุ่งนี้นิกกี้เขาจะต้องบินไปอเมริกาแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไปส่งคุณนะ
บินข้าม เสื้อผ้าน่ารักมาก
เนี่ย
เมียมึงจัดให้กูอะสปอยอะ
น้องปอยเขาเป็นคนที่จัดเสื้อผ้าเก่งมากนะ
เดี๋ยวซื้อของให้อะ เดี๋ยวซื้อของให้ถ้าน่ารักเนี่ยเดี๋ยวซื้อของก้อยจริงอยากให้นาร่าไปมากนะตอนแรกอะจะหาวิธีพาหมาไปกูบอกไม่ต้องหรอกให้อยู่กับแม่เธอ
ไม่เป็นไรเนี่ยไปอยู่กับแมวให้ผมทำคอนเทนต์ด้วยไง
ได้
อยู่บ้านผมจะได้พาไปทำคอนเทนต์ได้คลิปอีก
อยากได้อะไรไหมจากอเมริกา
เนี่ยกูรอมานานแล้วคำนี้อยากได้อะไรไปจากอเมริกา นะ P5
ให้กูหิ้วจะให้กูกับก้อยหิ้วมึงรู้ไหมว่าอเมริกาคนก็เตือนกูว่าอย่าเอาของมีค่าไปเยอะอย่าเอาของไว้ในรถเดี๋ยวรถโดนทุบจะให้กูกับก้อยไปแค่สองคนหิ้ว
ทุกคน
Play 5 ผมมาเป็นคนที่ชอบซื้อของแล้วผมขี้เกียจเล่น Play 5เนี่ยกูมีตั้งนานแล้วอยู่ในห้อง
แต่นิกกี้อ่ะมีของที่ซื้อมานะแล้วแบบไม่แกะ
3-4-5 เดือนแล้ว นี่ไอโฟน13นะ
เยอะมากนะเนี่ย iPhone 13 ซื้อมาก็ไม่แกะ
ไอโฟน 13 นี่อยู่นี่ เนี่ย
นี่คือปอย
เอานี่เครื่องบอยเหรอ เอา แล้วเครื่องกูอะ ไอ้ที่เครื่องกูอยู่ไหนอะแป๊บนึง
นี่ไง นิกกี้เขามีทุกเจนนะทุกคน iPhone 13 เนี่ย 12เอ้ยนี่ 12 หรือว่า 11 เนี่ย
แป๊บนึงลูก
12อันนี้ของไม้อันนี้ของไม้
อ๋อนี่ของแบงค์ <laughs> เขามีทุกเจนคุณนิกกี้เขาซื้อทุกเจนแล้วเครื่องเก่าๆนะมือถือเครื่องเก่าๆไม่ขายไม่ให้ใครเลยนะ
ทุบเหยียบเลย
พี่น้องพ่อแม่
เหยียบ
ญาติโกโหติกามันไม่ให้มือถือใครเลยสมมติว่ามันซื้อ
เห็น iPhone ผม
iPhone 13 เนี่ยผมขอนิกกี้ขอใช้ iPhone 12 ได้ไหมไหนๆก็ไม่ได้ใช้แล้วให้ไม่ได้นะเพราะอะไรกลัวคลิปหลุด
ไม่ วะ พูดไปเรื่อยแล้วเมาส์มึงคือแบบว่าเหมือนมึงอยากพูดอะไรไม่ใช่กลัวคลิปหลุดคือกูมีรูปภาพเยอะ ก็เลยไม่ค่อยอยากไอ้นั่นแป๊บนึงพี่เจลูกโทษนะพี่เจลูก
18 บวกไหม18บวกไหม
ไอ้เหี้ยเนี่ยไอโฟนหายแล้วเนี่ยพูดแล้วเนี่ย
เอาอีกแล้วเนี่ยครั้งก่อนที่มันหากุญแจรถอย่างนี้เลยเดี๋ยวก็จะไปกับคุณสแตมแอดด้าไม่ได้แล้วนะเพราะว่าหาโทรศัพท์ไม่เจอแล้ว
ไอ้เหี้ยพูดถึงไอ้แซ่พูดถึงก็มือถืออยู่ไหนเนี่ย
เป็นบ้าแล้ว พอของหายเนี่ยบ้าแล้ว
ไอ้เนี่ยนี่ซื้อมาแล้ว
อ๋อนี่คือ iPhone 13 เหรอ
นี่ซื้อมาแล้วยังไม่ได้ใช้เลยไม่ใช่คือผมอะคือกลัวอย่างเดียวคือเอากล้องไปแล้วใช้ไม่เป็นก็เลยกะว่า iPhone นี่แหละถ่ายแล้วก็ส่งฟุตให้ทีมงานตัดเลย
iPhone ง่าย
ก็ไม่รู้ว่าก็เอาตัดง่ายๆเพราะว่าอยากให้ FC ได้ดูคลิปแบบเหมือนไปเที่ยวด้วยกันเลยคือบินปุ๊บวันหนึ่งจบคลิปส่งจบคลิปส่ง
อย่างนั้นเลย
เมื่อก่อนในมือถือเนี่ยนะกูไม่เคยขายนะเราโดนจับได้มึงเชื่อไหมกูกระทืบจนแบบละเอียด iPhone ละเอียดถ้าไม่ละเอียดนี่เขาเอาไปเช็คไง
ยกตัวอย่างนะแม่กระทืบยังไง
ได้เดี๋ยวยกตัวอย่างก็สมมุติว่าหน้ามึงเป็น iPhone แล้วกัน
จะดันมาทำไมมัน
ไอ้เหี้ยชอบใจสัตว์แดกเหล้ากูป่ะ
ปะ
แดกเหล้าป่ะ
พี่เจนแดกเหล้าป่ะ
ไม่ ไม่กินเหล้า
พี่เจ๊ไปยังมีป่ะ ขอไปอยู่กับเพื่อนก่อนนะครับ
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาส่งคุณนะคุณไม่เล่น
พรุ่งนี้เจอกัน
.a แล้วคุณ
ไม่เล่นไม่เล่นไอ้เหี้ยก้อยด่าตายสิ
เหรอไม่เอาเลย เหรอ
ใครก็ไปอเมริกาไปเล่น
ผมให้ยืมโน้ตบุ๊กไปเล่นได้นะ
ไม่เอา
ไม่ต้องเมาส์เฉยๆนะ
เรา ไปเที่ยวกับแฟนเราต้องใช้เวลาอยู่กับแฟนไอ้เหี้ยแฟนจะออกไปเที่ยวแป๊บนึงตีดอทแป๊บนึงตีดอทกูก็โดนตีหัวสิไอ้เหี้ย ไอ้สัส
แล้วนี่รู้สึกยังไงบ้างที่น้องเอากระเป๋ามาให้ใช้
ไอ้เมามันให้กระเป๋ายืมเป้เมื่อก่อนไม่ให้นะเมื่อก่อนหวงไอ้เมาคนหวงของ
เฮ้ยกูให้ตลอดนะนาฬิกาอะไรกูให้มึงหมดนะนาฬิกา
ปาเต้เคยให้วะ
ใช่ไหมล่ะปาเต้โรเล็กอะไรให้ยืมหมดนะ
เอาไปขายไป เอาไปขายกูดิ
ไม่
ไม่เคยใส่เลยเอาไหม FC ครับใครซื้ออะ
โรเล็ก GMT 1675 600,000
วินเทจ 600,000 อะใครจะเอาทักมาเลย
600,000 ครับ คือถ้าใครไม่รู้จักรุ่นนาฬิกาก็สามารถไปลอง search ดูใน Google ได้
FC บอกนาฬิการู้จักแต่กูไม่รู้จักมึง <laughs> เลยไม่ไว้ใจ <laughs> ไปละเดี๋ยวเราไปจิบกันสักหน่อยขอใช้เวลาอยู่กับเพื่อนก่อน
มา ไปอยากเล่น PS5
โอ้ยเมานิกกี้เขาจะไปเปิด
งอแงไปถ่ายก่อน
อยากเล่น PS5
คือมันรู้ว่า PS5 แพงเว้ยแล้วก็รู้ว่ากูมีมึง PS5 มึงอยู่ไหนหรอกูไปที่ห้องได้เปล่ากูจะไปแบบ
กูพิมพ์หามึงหลายรอบมากนะ
อยากรีวิวว่ามึงเอาไปเล่นเลยไปเฮียไป
ที่สำคัญมันสั่งจอยมาแล้วนะ
เอาไปเล่นเลย
สั่งจอยเพื่อมาเล่นกับคุณเลยนะ
งั้นมึงเอาไปเล่นก่อนแล้วก็
ไม่กูจะเล่นกับมึง
กูไปอเมริกา กูมี PS5 กูบอกว่าถ้ามึงจะไปเล่นมึงก็เอาไปแต่อย่ามาฝากกูซื้อฝากกูซื้อกูกับก้อยเป็นไงไอ้ที่ต้องหิ้ว PS5 ให้มึงไปลาสเวกัสไปนิวยอร์กก็ต้องหิ้ว PS5 ให้มึงเหรอมึงก็เอาไปเล่นก่อน
อ๋อเหรอ
แล้วเดี๋ยวบ้านเสร็จค่อยเอามานั่นเวลารองเท้ามันเก่านะนิกกี้กูไปห้างมาเห็นรองเท้าลดราคามึงว่ากูซื้อรองเท้าเซลใช้ดีปะวะ
เฮ้ยรู้จักพูด
เสื้อกูถอดด้วยไปละ เสื้อกูเอาเลย
นี่ครับฝึกให้อาหารไนล่านะครับในช่วงที่พ่อไม่อยู่นะครับ
เวฟก่อนเวฟก่อน
ไม่เคยเห็นเลยนะอาหารหมาอย่างเงี้ย
อร่อยอร่อย
นี่คืออาหารหมาแบบพรีเมียมอะหอมมากเลยอะ
วิ 10 วิเวฟก่อน10วิ
หอมไหมลูกให้ดมก่อนดมดมดม
เมาไปเวฟก่อน
ดม ดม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 ก่อน
เห็นกล่องแมสไหมฮะ
ดมก่อนฝึกให้อาหารน้องนะครับไนล่าจะกินทั้งอาหารเม็ดแล้วก็กินแบบ
อาหารเม็ดเขาไม่กินแล้ว
เอ้าไม่กินอาหารเม็ดแล้วเหรอ
อ้าวเขาอยู่กับพ่อแม่เขากินได้ไงอาหารเม็ด
แล้วหนูเดี๋ยวนี้หนูไม่กินอาหารเม็ดแล้วลูก ไม่เคยเห็นหมากินอาหารงี้เลยลูกอะไรมันจะหรูขนาดนั้นนะลูก
ฉีกให้หมดเลยทั้งชิ้นน่ะ เอาใส่ถ้วยเขาสิเมาปอยหนัก
อร่อยไหมลูก หนูไนล่า
ได้ล่ะ มีชิ้นใหญ่กว่านะ
น้องไนล่า ลูกอ่ะ เอ้
โอ้กินอันนี้เลยมันเลยอ้วนไง
ย อร่อยไหมอร่อยไหมเอ้าหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
ทำไมหมดไวอย่างนั้นน่ะ โย่ตอนนี้พวกเรากำลังจะมาส่งพี่นิกกี้
ครับ
กับน้องก้อยกันนะครับไปอเมริกา
นะคะเราอิจฉามากเลยเพราะว่าเราไม่ได้ไป
เขาไปเป็นเดือนเลย
ใช
เหรอลูกอิจฉาไหมลูก
่
คือไปนานมาก
คุณนิกกี้จะบินช่วงประมาณ 1:00 นเนาะไปเลย
พี่เกชอบเดินแบบนี้มากเลย
โอ้สนามบินแบบว่างมากดูดิ โล่งมากนะครับเครื่องบินมีที่ว่างไหมพาเรา3คนไปด้วยไหมใส่ที่นั่งสุนัขไปก็ได้นะพอมาสนามบินเนี่ยคนเก่งรู้สึกว่าอยากจะไปเที่ยวเลยไหมลูก
อยากไปเลยครับ
ปกติสิ้นปีเราจะต้องไปเที่ยวแล้วนะไม่ที่ไหนก็สักที่หนึ่งอะแต่เนี่ยสิ้นปีที่แล้วเราก็ไม่ได้ไปใช่ไหมลูกถึงแล้วถึงแล้ว
เอาลุงซื้อของมาฝากพี่เจนะครับ
ซื้ออะไรซื้ออะไร
ขนมขนมขนม
นี่
แล้ว
อะแดกอะแดก
โอบอยล่ะ
ฮะ
ตกลงวันนี้
ให้ตังค์แล้ว
เฮ้ย
50,000
เฮ้ย
50,000ครับโอนมาแล้วครับ
จริงปะเนี่ย
โอนมาแล้วครับ
แต่หาตัวไม่เจอ
หาตัวไม่เจอแล้วก็ผมก็เลยต้องโพสต์แบบว่า โพสต์อินสตาแกรมมาผ่านโลกโซเชียลใครเจอตัวเขามั่งอะไรเงี้ยเพราะว่าลูกจะไปทำงานแล้วเงินจะไม่มีเขาก็โอนมาเลย50,000ได้นะครับเรียบร้อย50,000
โอ้
แล้วเขาก็บอกนะว่าเขาไม่มานะวันนี้
เขาไม่
สุดยอดนะอ๋อนึกว่าจะหนีไปซะแล้วทดสอบภาษาอังกฤษอีกทีหนึ่งตา
หัวใหญ่ เฮียมานี่กู
ตา
ไอ
จมูก
โน
ลิ้น
ล็อกเขา นี่ล็อก
มุกล็อก
สังเกตนะครับว่าคนเนี่ยเขาจะต่อคิวกันยาวมากเพราะว่าต้องการเช็คอินเราไม่ค่อยรีบหรอกดูไม่รีบจริงๆนะถ้าเกิดต่อคิวตั้งแต่เช้าตอนนี้ตกเครื่องนะแต่คุณไม่ค่อยรีบเพราะอะไรรู้ไหมคุณ business class
ด้วยอิจฉา อิจฉามาก
คนอื่นเขาต้องมารอยาวมากเลยอะแต่กูก็ไม่ต้องรีบหรอก เพราะว่ากู business class ครับ
มันโล่ง
ใช่
ขอดูดิขอดูขอดูขอดู เดี๋ยวพามาดูเข้าก่อน
โอ้โหเว้ยนี่คือเท่เลยอะถามหน่อยมึงยังมีความแบบตื่นเต้นไหมการที่ได้ไปต่างประเทศอะไรเงี้ยมีไหม
กูไม่ได้ตื่นเต้นไปเที่ยวต่างประเทศกูตื่นเต้นกลัวไอ้เหี้ยขับรถไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ย
อ๋อ
ไม่เคยลองขับไง
นี่คือน้องเขาแผนมาเป็นเวลาเลยป่ะเวลานี้ออกเวลานี้
คือน้องเขียนให้หมดแต่สุดท้ายเราจะเป็นตามแผนไหม
เขียนแผนมาเหมือนไปทัวร์เลยอะแต่เราไปเองว่างั้นเถอะ
แกเราก็บอกเขาไปว่าเราอยากไปไหนบ้าง
เอาเดี๋ยวน้องตามไปเหรอ
ไปกับพี่กับพี่กับพี่
อ๋อ น้องดิมแท้ๆเป็นญาติเป็นญาติ
เอาไม่บอกพี่ก้อย
แล้วดีเป็นวูดดี้จะได้ไปไหมสองคนนั้นกลัวหลง
ให้พี่มิวพาไปสิ ถ้าพี่มิวพาไปก็ได้
เดี๋ยวผมพาไปก็ได้ครับ
พาไปแต่ไม่รู้ว่าจะถึงอเมริกาหรือเปล่านะอาจจะถึงคอนโดแถวๆเนี้ย
ถามมาก่อนมันมีพาสปอร์ตป่ะ
คุณเช่ารถอะไรครับที่นู่น
จิ๊บแกรนด์เชลกี
โคตรเท่
เหรอ
เท่ดิจิ๊บอะ
คันใหญ่คันใหญ่
เท่เท่เลยจะไปตีกอล์ฟด้วยเหรอ
มันเป็นโรงแรมที่มีสนามกอล์ฟค่ะ
สุดยอดว่ะ
หิมะตก
อุตส่าห์ไปแล้วอะตีสัก9 หลุมอะไรเงี้ย
เดี๋ยวลองดูทรงก่อนซื้อมาเนี่ย กูเป็นบิลเกตเลย
<laughs>
โอ้ยแต่ละคนซื้อไม้เถอะตีกอล์ฟเถอะซื้อไหมซื้อไหมกูยังเครียดอยู่เลยเข้าเล้าไม่ได้
โหนะ
โมโหนะเนี่ย
ซื้อตั๋วไปเดี๋ยวผมมาซื้อฝากรุ่นพี่ ได้ราคาดี
แต่เรากลายเป็นว่าพอมันลดเราก็รู้สึกว่า
ก็ไม่ได้ดีมากแล้วก็แพงนั่นแหละแต่ว่าก็ถูกกว่าคนอื่นนิดนึง
ตอนนี้เอาเงินพ่อมาจ่ายค่าเล้าไง พ่อบอยอ่ะ
บอยให้มา50,000ให้โต้ไป20,000ให้แม่20,000
เหลือ10,000ไงไปเข้าเล้า
พ่อบอยครับ
<laughs> ค่าเล้า แล้วเดี๋ยวตอนคุณนิกกี้กลับมาที่ อะไรนะ พัดอะไรนะ กูจะพูดพัทลุง ภูเก็ต เราตามไปไหม3 คน แก๊ง Endgame นี่หว่า <laughs> เดี๋ยวตามไปภูเก็ตนะคุณนิกกี้
แต่นิวยอร์ก
อย่าเรียก Endgame เรียกแก๊งมาเวล
เฮ้ยแก๊งมาเวลเหรอ
เดี๋ยวขอเบอร์ติดต่อไว้เผื่อถามตาราง
เฮ้ย เฮ้ยเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
ไง
แล้วทำไมมึงไม่ถามเพื่อนมึงอ่ะ
เผื่อติดต่อไม่ได้อยู่ไกล
เพื่อนอ่ะ
ติดต่อกูไม่ได้คืออะไรกูตายหรืออะไร
กำลังเที่ยวอยู่
แม่
กำลังเที่ยวอยู่อะไรอย่างนี้
โอ้โหคือจะติดต่อเขาก่อนว่า ช่วงนี้นิกกี้อยู่ที่ไหนแล้วครับอย่างนี้เหรอ
กล่องดำเครื่องบินหาย ไม่กลัวไม่ต้องกลัวอยู่กับพี่ ไม่ต้องกลัว
เล่าไงฉันโมโหไหมโมโห
เราโมโหเรื่องเรา
อย่าพูดอย่าพูด
โมตอนแรก
มันลืมไปแล้วเนี่ย
ไอ้เมาส์ก็มาโม้สนิทดีเลยว่าไปยุโรป
โครเอเชีย
นั่งพิเศษครับเหมือนผมแหละเดี๋ยวก้อยไปอาบน้ำในรัฐบาลอะไรเงี้ยแล้วเหมือนที่รับตั๋วเขาได้ยินอ่ะอ๋อขอบคุณนิกกี้ business class ขั้นแรกค่ะเข้าเราไม่ได้
มีขั้นแรกด้วยเหรอ
business class แบบถูกสุดถ้าเป็นเกียรตินิยมก็ไม่ได้อันดับหนึ่ง เป็นไงดูแลเป็นอย่างดี
ดูแลดีมาก
ดูแลดีมากไอ้ที่จะไปเมืองนอกในรอบหลายปี
มีสิทธิ์ตีกันไหมแย่
ไม่อะ
ไม่น่าจะตีกันมั้ง
กูไม่ตี เพราะกูพูดภาษาอังกฤษไม่เป็น
ยอมก่อน
ยอมก่อน
ต้องยอมเลยแหละ
จดไว้
ต้องมึงต้องยอมเลยอะ
อะไร
ห
มายถึงทำเขาทำเรา
พี่นิกกี้ซื้อขนมไม่กิน
แล้วก็
ป้าเอาน้ำไหมล่ะพี่เจ
จะเอาน้ำอีก
ครับพี่เจพี่ขอซื้อน้ำแดง
โอเค
ขอบคุณมากเพื่อนไปส่งไปส่งตลอดเลย
ถึงทำกับฉันได้
ชอบพี่กับน้องชอบ
เล่นเคิร์ฟเหรอ อาจารย์มิวเล่นเคิร์ฟอีกแล้วเหรอ
เจอกันเพื่อนเจอกัน เมาเจอกัน
เจอกัน
เพื่อนโอเค
เจอกันเจอกัน
ถ่ายไปเลยนะครับโอเค
เจอกันเจอกัน
เจอกัน โอ้โห ปอดยาว
ไม่ถีบเหรอ ถีบดิ บ๊ายบาย
ดูแลตัวเองบ๊ายบายดูแลตัวเองดี
เจอกันพี่เจเจอกัน
เดี๋ยวเจอกันภูเก็ต
เดี๋ยวพาไนล่าไปเที่ยว
ไม่ลืมเลยนะเรานะ
เดี๋ยวเอาไนล่าไปเที่ยว
ในล่าแล้วนะ
กล้าจับแล้ว
เขาโอบกันเลยเขาพานาน่า
แล้วคนในล่านอน
ไปเที่ยวสนุกเว้ย
ก่อนแล้วก่อน
ก่อนแล้วก่อนแล้ว ก่อนแล้ว บ๊ายบายเจอกัน
ระวังขโมยด้วยระวังขโมย บ๊ายบายน้องก้อย
ดูแลตัวเอง
ได้เดี๋ยวส่งให้เลยเดี๋ยวส่งโอเคเพื่อนเจอกัน
ตอนนี้
ได้หายตัวไปอย่างปริศนาแล้ว
อยากไปอ่ะ
อยากไปเนาะ
อิจฉา
ไปประเทศไหนก็ได้ตอนเนี้ย
แต่ตอนนี้อิจฉามาก
พอเห็นพี่นิกกี้กับน้องก้อยเดินขึ้น gate แล้วแบบอยากไปสำหรับวันนี้นะครับเราก็มาส่งพี่นิกกี้กับน้องก้อยนะไปอเมริกาแล้วนะครับผมก็ตามไปดูคลิปที่คุณนิกกี้กับน้องก้อยไปเที่ยวกันได้นะที่ช่องคุณนิกกี้แล้วก็ช่องของน้องก้อยนะครับ
ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่เมาส์พี่ปอยกับพี่เจนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย